ต้องรู้ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวาน ตรวจอะไรได้อีก ถ้าไม่ใช่ตรวจน้ำตาลในเลือด
นั่นก็คือการตรวจอินซูลินขณะอดอาหารหรือว่า fasting insulin เป็นการดูว่าตับอ่อนหลั่งอินซูลินมากแค่ไหนเพื่อตอบสนองคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปนั่นก็คือข้าวแป้งน้ำตาล ดังนั้นนะครับ ใครที่กินพวกเนี้ยเยอะกินแป้งกินข้าวกินน้ำตาลเยอะ ค่าอินซูลินก็จะสูงได้ ถ้าค่าอินซูลินสูง แปลว่าเราเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน หรือว่าเริ่มเป็นเบาหวานในระยะเริ่มแรกแล้ว โดยที่บางทีค่าน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหาร หรือว่า fasting blood sugar หรือค่าน้ำตาลสะสม ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี จะยังปกติอยู่ก็ได้ ดังนั้นคนที่สงสัยหรือว่าอยากรู้ตัวแต่เนิ่นๆว่าเป็นเบาหวานไหม ก็ตรวจค่าอินซูลินนี้ได้ ถึงแม้ว่าค่าน้ำตาลในเลือดจะปกติ หรือว่าพวกที่มีความเสี่ยงมากๆที่จะเป็นเบาหวาน เช่นอ้วนลงพุง ก็ควรที่จะตรวจค่านี้ด้วยเช่นกัน ใครอยากลดน้ำตาลในเลือด อยากหายจากเบาหวานแบบไม่ใช้ยา ทักแชทมาได้เลย